เดินทางมาถึงรุ่นที่ 2 กันแล้วครับ กับคีย์บอร์ด HE จากทาง SARU_SPACE กับรุ่น Predator KX69 HE หรือว่า KX69 HE นั่นเอง คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นไซส์แบบ 65% อีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ถูกอัปเกรดในด้านของซอฟต์แวร์มาดีมากขึ้น ซึ่งวันนี้ทาง SARU_SPACE จะพาทุกคนมาดูองค์ประกอบต่างๆ ที่เกี่ยวกับคีย์บอร์ดตัวนี้กันครับ สิ่งที่ได้มาในกล่องนอกจากคีย์บอร์ดแล้วเนี่ย จะมีสาย USB Type A to Type C Keycap เสริม 2 ปุ่ม โดยจะเป็นปุ่มสำหรับ Enter และปุ่มตัวหนอน คู่มือการใช้งาน และสติกเกอร์นั่นเองครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเนี่ย วัสดุของตัวเคสเป็นแบบพลาสติก ABS ที่มีความคงทนสูง ไม่เปราะบาง ครอบคลุมทั้งบริเวณของตัวคีย์บอร์ด ซึ่งมาในโทนสีดำเป็นหลักครับ ส่วนด้านล่างมีที่ปรับระดับขาตั้งเพิ่มเติม 2 ระดับครับ ปรับได้ตามสรีระหรือการใช้งานของแต่ละคนได้เลย และในรอบนี้ครับพอร์ต USB Type C เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านซ้าย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่นิยมมากที่สุด และในบริเวณเดียวกันเนี่ยก็จะมี Toggle Switch สำหรับปรับระบบการใช้งาน ระหว่าง Windows และก็ Mac OS นั่นเอง ในส่วนของ Keycap เนี่ยมาในธีมสีเทาเป็นหลักเลยครับ ตัดกับสีเขียวนีออนและสีม่วง ส่วนของสีเขียวนีออนเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งปุ่ม Enter และ ESC และอยู่ในฟอนต์ภาษาอังกฤษของปุ่ม Alpha ครับ และสีม่วงเนี่ยจะถูกแทรกเข้ามาในสีของตัวฟอนต์บริเวณปุ่ม mod ต่างๆ ตัดกับสีดำที่เป็น base ทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นสีที่ตัดกันได้อย่างลงตัวเลยครับ ตัว keycap ครับใช้เทคโนโลยีแบบ Double Shot ทำให้ในส่วนของตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่มีทางเลือนลางหายไปแน่นอน แต่ตัวฟอนต์ภาษาไทยเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีแบบเลเซอร์ทับลงไป ซึ่งจะเป็นฟอนต์แบบไม่มีหัว ดูมินิมอล และล้ำสมัยมากขึ้น ส่วนของสวิตช์ครับจะเป็นแบบ Magnetic Switch เพื่อรองรับการใช้งานคีย์บอร์ดที่เป็นแบบ Hall Effect ตัวสัมผัสจะเป็นแบบ Linear ครับ ซึ่งรูปแบบของคีย์บอร์ดเนี่ยเราสามารถเซตตำแหน่ง Active หรือเลือกจุด Actuation Point ได้ผ่านทางซอฟต์แวร์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในเต็มๆใน part ต่อไป แต่ขอแอบ spoil ก่อนว่า KX69 HE เนี่ยสามารถปรับ Rapid Triger ได้ต่ำถึง 0.01 มิลลิเมตรซึ่งต่ำกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง KX68 HE เลยครับ และจุดเด่นอีกอย่างที่เพิ่มเข้ามาใน KX69 HE ครับ นั่นคือเรื่องของสายคล้อง หรือว่า strap นั่นเอง โดยตัวสายตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้เข้ากับธีมสีของคีย์บอร์ดครับ ซึ่งถ้าใครไม่ต้องการก็สามารถใช้ไขควงที่แถมมาในกล่องเนี่ยถอดออกได้เหมือนกัน และคีย์บอร์ดตัวนี้จะมีไฟ RGB ที่สามารถปรับโหมดปรับสีไฟได้ตามต้องการเลยครับ ปรับได้ผ่านทั้งตัวคีย์บอร์ดและก็ตัวซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ ส่วนของ PCB เนี่ยสามารถ hot swap เปลี่ยนสวิตช์ได้ครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่ารองรับแค่สวิตช์ที่เป็น magnetic switch เท่านั้น หรือว่าสวิตช์แม่เหล็กนั่นเอง และน่าจะถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยกันแล้วครับ เราลองไปฟังเสียงจากคีย์บอร์ด SARU KX69 HE Predator ตัวนี้กัน ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงครับ โดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับ KX69 HE ตัวนี้จะเหมาะคนที่ต้องการใช้งานเล่นเกมเป็นส่วนใหญ่ หรือคนที่ต้องการเล่นคีย์บอร์ดแบบตอบสนองอย่างรวดเร็ว สายเกม FPS หรือว่าแนว rhythm เนี่ยไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยครับ หากใครสนใจนะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถสั่งซื้อได้กับตามตัวแทนจำหน่ายชั้นนำหรือว่าติดต่อ Official ได้โดยตรงเลยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ